เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมให้รับนิยายระบบคัดลอกผสมนาผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะครับผม เอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ เจ้าสายลมบาจูได้ยกระดับขึ้นมาเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงแรงและข่าวดังกล่าวก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์อย่างรวดเร็ว หากอยู่ในอาณาจักรแห่งการกระชับมาเกิดการถือกำเนิดของผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงก็คงจะไม่เป็นเรื่องใหญ่โตมากนักเพราะว่ามันมีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงมากมายที่ถือกำเนิดขึ้นมาแต่ในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงนั้นต่างก็เป็นผู้สูงศักดิ์และหายากเป็นอย่างยิ่งณพระราชวังสุวรรณโวราเจ้าโลหิตนกกาและผู้ปกครองคนอื่นๆในขอบเขตผู้ปกครองต่างก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อพวกเขาได้ยินข่าวนี้เจ้าสายลมบาจูได้ทำการยกระดับกลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงแล้วจึงนั้นเลยในความคิดเห็นของพวกเขาเจ้าสายลมบาจูเป็นเพียงขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ธรรมดาอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งเขาได้ทำการฝึกฝนมาเป็นเวลานานนับไม่ถ้วนแม้แต่คนธรรมดาอย่างเขาก็ยังสามารถกลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้นี่จะเห็นได้ชัดว่าเจ้าสายลมบาจูไม่สามารถทำการยกระดับได้โดยเพียงลำพังจะต้องเป็นเจ้าเฮจบใจแน่นอนที่ช่วยให้เขาทำการยกระดับผ่านไปได้เจ้าเต่าโบราณและผู้ปกครองคนอื่นต่างก็คิดกับตัวเองมีบรรพบุรุษแห่งสวรรค์มากมายที่ติดอยู่ในขอบเขตสูงสุดของขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงหลังจากที่พวกเขาทราบข่าวนี้พวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้สึกอิจฉาและริษยาไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขาได้ติดอยู่ในขอบเขตดังกล่าวมาเป็นเวลานานนับไม่ถ้วนและไม่มีทางที่จะยกระดับผ่านไปได้เดิมทีเจ้าสายลมบาจูเป็นเพียงขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงคนหนึ่งที่ธรรมดาไปอย่างมากแต่โชคดีที่เขาได้เข้าร่วมกับเจ้าแห่งจุดจบและในตอนนี้เขาก็ได้รับการทดฟังมาจากเจ้าแห่งจุดจบจนได้กลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้อย่างง่ายดายแต่สิ่งที่ทำให้กอรันตะวันป่าและผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงตะวันป่าต้องตกตะลึงนั้นมันดูหลังจากนี้ไม่นานหลังจากที่เจ้าสายลมบาจูทำการยกระดับพาเจ้าฝนน้ำแข็งก็สามารถยกระดับไปยังขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้เช่นกันหลังจากนั้นเจ้าเมืองโรงสีคาและคนอื่นก็ทำการยกระดับผ่านมาได้เช่นกันและแน่นอนว่า อาชญะอีกหลายคนซึ่งเกิดมาในภพมนุษย์ก็กำลังจะทำการยกระดับผ่านไปยังขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงโดยได้รับการช่วยเหลือจากเย่เทียนเช่นกันและลูกชายของเย่เทียนอย่างเย่ชิงเฉินไม่เพียงแต่จะสามารถยกระดับไปยังขอบเขตผู้ปกครองได้เท่านั้นแต่ในตอนนี้เขายังจะก้าวไปถึงขอบเขตจำกัดภายในปัจจุบันแต่และเขากำลังทำการโจมตีขอบเขตสมดุลครั้งแรกได้สำเร็จและเพื่อจุดประสงค์นี้เย่เทียนได้ทำการอุทิศทรัพยากรมากมายเพื่อช่วยให้ลูกชายของเขาทำลายสมดุลครั้งแรกได้สำเร็จหลังจากที่ทำการยกระดับสมดุลครั้งแรกได้เสร็จสมบูรณ์ความแข็งแกร่งของเขาก็จะสามารถที่ได้กับผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วสี่ครั้งถ้าหากเป็นผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงที่ปลุกพลังไปแล้วสี่ครั้งในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์พวกเขาจะเป็นผู้ปกครองที่ทรงพลังไปอย่างมากเวลาได้ผ่านไปอีกครั้งและด้วยความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ของเย่เทียนในที่สุดเย่ชิงเฉินก็สามารถยกระดับผ่านได้สำเร็จและได้กลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงในขอบเขตสมดุลครั้งแรกและความแข็งแกร่งของเขาก็สามารถที่ได้กับผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วสี่ครั้งและก่อนที่จะรู้ตัวเวลานับสิบล้านยุคโบราณก็ได้ผ่านไปในเวลานี้สาราเทียนซาได้กลายเป็นกองกำลังมหาอำนาจระดับสูงสุดอย่างแท้จริงสาราเทียนซาได้ให้กำเนิดผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงจำนวนสิบเอ็ดตนซึ่งถือว่าดีไปอย่างมากเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความโล่งอกหลังจากพิจารณาจากจำนวนผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงแรกสาราเทียนซาเพียงพอที่สามารถที่ได้กับกองกำลังระดับผู้ปกครองอีกเก้าแห่งและสาราเทียนซาก็คงจะสามารถให้กำเนิดขอบเขตผู้ปกครองขึ้นมาได้เรื่อยๆในช่วงเวลาอันสั้นซึ่งมันจะน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากถ้าหากผ่านไปหลายร้อยล้านยุคโบราณจำนวนผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหรือมากกว่านั้นอย่างแน่นอนในความเป็นจริงในตอนนี้มันไม่ได้เป็นที่ทรัพยากรที่มีจำนวนจำกัดที่ทำให้เขาเป็นผู้ปกครองที่กำเนิดขึ้นมาช้าภายในสาราเทนซาแต่มันเป็นเพราะจำนวนของบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงนั้นมันมีน้อยจนเกินไปและบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงจำนวนมากก็มีพรสวรรค์ในระดับปานกลางแม้พวกเขาจะรับทรัพยากรมากมายแต่อัตราการเติบโตของพวกเขานั้นมันกลับช้าไปอย่างมาก ถ้าหากพวกเขาทำการฝึกฝนโดยทรัพยากรเพียงแค่อย่างเดียวในกรณีนั้นพวกเขาคงจะกลายเป็นต่อตรงใครจาในจำนวนหนึ่งอย่างแน่นอนแม้ว่าเย่เทียนจะให้ทรัพยากรจำนวนมากในการฝึกฝนแต่ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะค้นหาทรัพยากรเพิ่มเติมพวกเขาต้องทำการพึ่งพาตัวเองไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับทรัพยากรเหล่านั้นแต่แน่นอนว่าในตอนนี้สาราเทียนซาค่อยๆทำการคัดเลือกอาชญะในสวรรค์จากดินแดนอื่นๆและเผ่ามนุษย์ก็ค่อยๆให้กำเนิดอาชญะในสวรรค์ขึ้นมาเพิ่มเติมทำให้จำนวนของสมาชิกของสาราเทียนซาได้เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วเมื่อถึงเวลานั้นจำนวนบรรพบุรุษในสวรรค์ในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงก็คงจะเพิ่มขึ้นและคงจะสามารถให้กำเนิดผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์กองพลังอื่นๆไม่สามารถจำกัดการเติบโตของสาราเทียนสันตาเพียงเพราะสาราเทียนสันตามีเย่เทียนหรือเจ้าแห่งจบอยู่ณภูเขาโบราณแห่งกากาชามาเกิดร่างกายเขาเอ้าเสียงของเย่เทียนกำลังจะรับการยกระดับให้ไปถึงระดับที่จำกัดของสมดุลขั้นที่สี่ภายใต้กระเดือกฝนด้วยทรัพยากรจำนวนมากเขาไม่ได้ทำการจัดเตรียมทรัพยากรให้กับร่างกายนี้มากเกินไปแต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานการที่พรสวรรค์แห่งกากาชามาเกิดได้มอบทรัพยากรให้แก่เขาเพื่อทำการฝึกฝนตลอดเวลาในความสิ้นหวังเขาสามารถทำได้เพียงฝึกฝนและยกระดับรากฐานการเพาะของเขาเท่านั้นเขานั้นไม่สามารถที่จะยกระดับความแข็งแกร่งของตัวเองได้ด้วยซ้ำร่างกายของเราเอ้าเฉินของเราได้ทำการปัวตางประตูที่สองของพลังศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งกากาชามาเกิดแต่ดังนั้นพรสวรรค์แห่งกากาชามาเกิดจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไปอย่างมากพวกเขาต้องการที่จะฝึกฝนเต่าให้ไปถึงขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าขั้นจริงๆเย่เทียนได้คิดภายในใจและการที่พวกเขาทำแบบนี้ก็เพราะพรสวรรค์แห่งกากาชามาเกิดนานมีศัตรูสำคัญมากถึงสองเผ่านั่นก็คือเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดแห่งกากาชามาเกิดและเผ่าวิญญาณแห่งกากาชามาเกิดขอเปลี่ยนจากเผ่าอสูรแห่งกากาชามาเกิดเป็นเผ่าวิญญาณแห่งกากาชามาเกิดนะครับผมถ้าหากไม่มีศัตรูเช่นนี้พรสวรรค์แห่งกากาชามาเกิดก็คงจะไม่ทำการฝึกฝนข่าวเวลาได้ผ่านไปอีกครั้งและในเวลานี้เย่เทียนก็สามารถทำให้รากฐานกระเพาะของร่างกายของเราเอ้าเชิญได้ไปถึงระดับที่จำกัดของสมดุลขั้นที่สี่ได้อย่างสมบูรณ์และจะสามารถยกระดับไปสู่ขอบเขตสมดุลขั้นที่ห้าได้และเมื่อทำการยกระดับประสบความสำเร็จความแข็งแกร่งของร่างกายของเราเอ้าเชิญก็จะอยู่เหนือร่างกายของเราที่แท้จริงอีกครั้งแต่การที่จะบรรลุสมดุลคดีห้ามันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เมื่อรู้ว่าเย่เทียนกำลังจะทำการยกระดับข้ามผ่านขอบเขตไปอีกตา พรสวรรค์แห่งกากชามาเกิดก็คอยช่วยเหลือเขาเช่นกันและทรัพยากรต่างๆมากมายก็ได้ถูกดึงออกมาเพื่อที่จะช่วยเขาทำการยกระดับผ่านให้สำเร็จเย่เทียนได้นำผลไม้สูงสุดแห่งกากชามาเกิดออกมาเพื่อช่วยในการยกระดับมันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งแสนลูกโบราณถึงจะสามารถทำลายพลังการได้สำเร็จและยกระดับกลายเป็นขอบเขตสมดุลคดีห้าจากนั้นโลหิตของพรสวรรค์แห่งกากชามาเกิดก็ได้รับการปลุกพลังคดีห้าเช่นกัน ตุ้มพลังงานอันไร้ที่สุดได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนส่งผลให้พลังออร่าของเขานั้นพุ่งสูงขึ้นหลังจากเวลาผ่านไปนานพอสมควรการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ใช่แล้วร่างกายของเราเล่าเฉินของเราได้เข้าสู่ขอบเขตสมดุลคดีห้าแต่และมันยังได้เชี่ยวชาญพลังศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งกากชามาเกิดที่เปิดประตูมาแล้วสองข้างรวมถึงสมบัติลับและสมบัติแห่งกากชามาเกิดมากมายความแข็งแกร่งของมันนั้นแข็งแกร่งกว่าร่างกายของเราที่แท้จริงไปอย่างมากเย่เทียนกล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นแต่อย่างไรก็ตามเขายังคงอ่อนแอเกินไปเมื่อเทียบกับผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าครั้งของพรสวรรค์แห่งกากชามาเกิดและเขาต้องพยายามอย่างหนักต่อไปเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาภายในสนทึกของภูเขาโบราณแห่งกากชามาเกิดยาโซจุนซีและผู้ปกครองคนอื่นอีกมากมายที่เป็นผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าครั้งต่างก็เดินทางมาพบกันในที่แห่งนี้และในขณะนี้ใบหน้าของพวกเขาก็ยิ่งขึ้นไปอย่างป่าบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดต้องการที่จะยกระดับไปยังขอบเขตที่สูงกว่าจริงอย่างนั้นเถอะยาสูที่ทำการสอบถามตามข้อมูลของพวกเราบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดกำลังจะไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่าและมันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ในขณะนี้ผู้ปกครองของเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าครั้งต่างก็เดินทางออกมาเพื่อทำการปิดการสถานที่ทั้งหมดและปล่อยให้บรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดทำการยกระดับเพื่อที่จะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสมาชิกคนอื่นในเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดเทราสุได้กล่าวขึ้นมายาสุจึงกล่าวขมวดคิ้วบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดต้องการที่จะลองดูจริงๆกันเถอะพวกเขานั้นมีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าครั้งที่ล้มเหลวในการยกระดับและได้ตกตายลงมากมายและไม่มีใครที่สามารถยกระดับได้เธอจนถึงปัจจุบันแม้แต่บรรพบุรุษผู้เป็นอมตะอย่างชาวต้นกำเนิดก็ยังไม่สามารถยกระดับได้เขาได้พบกับความล้มเหลวแล้วจนสู่ผู้นี้เอาความมั่นใจมาจากไหนถ้าหากเขาล้มเหลวเขาก็ต้องตกตายเช่นกันและไม่ได้มีสมบัติใดที่สามารถช่วยชีวิตของเขาได้แต่เขานั้นมีชีวิตอยู่มานานมากเกินไป เขาเป็นหนึ่งในผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่เก่าแก่ที่สุดของเผ่าต้นกำเนิดแห่งกากาชามาเกิดและเขาก็บรรลุถึงขอบเขตผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าครั้งในขอบเขตสูงสุดและเขายังได้สร้างพลังศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งการกระชากมาเกิดที่มากมายมันจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะมีความต้องการในการยกระดับใช่แล้วจุนชูผู้นี้ไม่ได้เกรงกลัวการตกตาถึงแม้ว่าเขาจะตายแต่ความตายสำหรับเขามันก็ไม่ได้มีความหมายแต่การยกระดับไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่ามันนั้นจะเปิดเส้นทางไปนี่คือสิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดหากจุนชูตกตายตรงมันก็คงจะเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเราแต่จะเป็นอย่างไรถ้าหากเขาประสบความสำเร็จแต่ผู้ปกครองของเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดในทุกครั้งที่พวกเขาต้องการยกระดับพวกเขานั้นก็จะร่มเริงในการยกระดับไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่าซึ่งความล้มเหลวของพวกเขานั้นมันถือว่าเป็นประสบการณ์บางทีในครั้งนี้มันก็อาจจะสำเร็จก็เป็นไปได้ถ้าหากเขาประสบความสำเร็จพรสวรรค์แห่งการใช้มาเกิดของพวกเราก็คงจะต้องเดือดร้อนบางทีพวกเราก็อาจจะถูกเขาทำลายก็ได้เราผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วก็ข่าวของพรสวรรค์แห่งการใช้มาเกิดก็กังวลเกี่ยวกับปัญหานี้เช่นกันหากบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการใช้มาเกิดทำการยกระดับผ่านที่สำเร็จมันก็จะเหนือกว่าผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าครั้งจะแน่นอนแม้ว่าพรสวรรค์แห่งการใช้มาเกิดทั้งหมดจะทำการรวมพลังกันก็เกรงว่าจะไม่มีใครในเผ่าของพวกเขาที่สามารถต้านทานได้ดังนั้นการที่ผู้ปกครองอย่างบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดโจมตีขอบเขตที่เหนือกว่าขอบเขตผู้ปกครองมันจึงทำให้พวกเขานั้นรู้สึกกังวลถ้าหากเป็นไปได้ที่สุดก็คือการทำลายการยกระดับของคู่ต่อสู้ปล่อยให้คู่ต่อสู้นั้นล้มระหว่างการยกระดับแต่พอต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดก็คงจะพยายามเต็มที่เพื่อทำการปกป้องบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดเพื่อให้เขาทำการยกระดับได้อย่างสบายใจซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะทำการขัดขวางดังกล่าวณเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงต่างก็ทำการจัดแจงรูปแบบไข้กลภายในห้องพระอารึกลับมีร่างสีขาวขนาดใหญ่กำลังนั่งสมาธิอยู่เขาผู้นี้คือจุนซูและในเวลานี้ก็มีร่างกายหนึ่งเคลื่อนที่เข้ามาเขานั้นก็เป็นผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปและเข้าข้างของเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดบรรพบุรุษตอจูตอจูได้กล่าวกับจุนชูว่าจุนชูเจ้าจะทำการยกระดับไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่าจริงๆนั้นเตอนี่มันอันตรายมากเกินไปตลอดหลายยุคและสมัยมันไม่มีใครสามารถยกระดับไปถึงระดับอันตาจุนชูได้ยิ้มขึ้นมาข้าไม่รู้ว่าแต่สามารถยกระดับได้หรือไม่แต่มันคงจะต้องทำการยกระดับอย่างแน่นอนบางทีข้าอาจจะเป็นผู้สร้างเส้นทางในขอบเขตที่สูงกว่าตา นอกจากนี้แม้แต่เจ้าต้นกำเนิดก็ยังสามารถยกระดับไปถึงขอบเขตครึ่งขั้นแรกถึงแม้ว่าเขาจะตายลงแต่กฎเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ก่อนตายพวกเราก็ไม่สามารถที่จะละเมิดได้แม้พวกเราจะทำการร่วมมือกันก็ตามสิ่งนี้เป็นเพียงการยกระดับครึ่งขั้นก่อนที่เขาจะตกตายเท่านั้นแต่การจัดเตรียมดังกล่าวมันกลับน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากขอบเขตดังกล่าวมันแข็งแกร่งมากกว่าพวกเราหลายเท่าและมันก็สามารถบดขยี้พวกเราจนตายได้อย่างง่ายดายข้าต้องการไปถึงขอบเขตดังกล่าวเจ้าแน่ใจแล้วจะงั้นเหรอจุนซูจอตูได้ทำการสอบถามไม่เธอตุนซูได้ทำการไสหัวข้ามีชีวิตอยู่มานานมากเกินไปชีวิตของข้านั้นเพียงพอแต่และการยกระดับไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่าคือเป้าหมายเดียวของข้าถึงแม้ว่าข้าจะล้มเหลวแต่ข้าจะทำการถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดของข้าให้เจ้าฟังก่อนที่ข้าจะตายจอตูรู้ว่าเขาไม่สามารถหยุดยั้งจุนซูได้ดังนั้นเขาจะทำได้เพียงยอมแพ้หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกไปโดยไม่ทำการรบกวนตุนซูนรกภายนอกจอตูและผู้ปกครองคนอื่นได้ปรากฏตัวขึ้นตุนซูได้ทำการตัดสินใจที่จะทำการยกระดับไปยังขอบเขตที่สูงกว่าใช่หรือไม่ชิงชูที่ทำการสอบถามใช่แล้วจอจูทำการพยักหน้าตอบรับมาสร้างรูปแบบค่อยกลจะมาว่ากันเถอะบอกกับการป้องกันของพวกเราดูแม้ว่าพรสวรรค์แห่งการชามาเกิดและเผ่าวิญญาณแห่งการชามาเกิดจะทำการร่วมมือกันพวกเราก็คงจะสามารถต้านทานได้สักพักหนึ่งเพื่อที่มันจะไม่ทำการรบกวนบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดชิงชูได้กล่าวขึ้นมาเอาละลงมากันเถอะต่อตัวได้กล่าวตอบรับหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มผู้ปกครองที่ทำลายขอบเขตต้นกำเนิดไปแล้วเก้าครั้งก็เริ่มที่จะวุ่นวายเมื่อเวลาผ่านไปเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดก็ค่อยๆสั่งให้กองขึ้นมาและผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าครั้งของพรสวรรค์แห่งการกระชากมาเกิดก็เตรียมพร้อมที่จะทำการเคลื่อนไหวเช่นกันนอกจากนี้พวกเขาได้ทำการติดต่อเผ่าวิญญาณแห่งการกระชากมาเกิดและต้องการให้เผ่าวิญญาณแห่งการกระชากมาเกิดทำการเคลื่อนไหวเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษเต่าที่ทำลายขอบเขตต้นกำเนิดไปแล้วเก้าครั้งได้กล่าวขึ้นมาว่าเราไม่อยากจะขัดขืนเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดหากเผ่าสวรรค์แห่งการกระชากมาเกิดของเจ้าพยายามที่จะหยุดมันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะหยุดมันหรือไม่ส่วนข้านั้นจะไม่ทำการขึ้นไปแม้ว่าพรสวรรค์แห่งการกระชากมาเกิดจะทำการโน้มน้าวพวกเขาอย่างไรพวกเขาก็พูดเพียงว่าเผ่าวิญญาณแห่งการกระชากมาเกิดจะไม่ทำการขึ้นไปเรื่องมันไปซะเถอะเผ่าวิญญาณแห่งการกระชากมาเกิดนานคิดว่าตัวเองเป็นอมตะโดยนั้นพวกเขาจึงไม่อยากที่เกี่ยวข้องฮ่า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 ข้าอยากจะปล่อยให้บรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดยกระดับผ่านไปได้จริงๆอะไรให้เขาทำการปฏิบัติพวกมันทั้งหมดตามที่ต้องการซึ่งเขาคงจะสามารถทำลายพวกมันที่อยู่ในอาณาจักรแห่งการกระชากมาเกิดได้อีกด้วย ซึ่งรอยสภาพของพวกมันก็คงจะตกตายเมื่อถึงตอนนั้นยาสูบได้ยิ้มขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเผ่าวิญญาณแห่งการกระชากมาเกิดจะไม่เต็มใจที่ทำการขึ้นไปแต่พวกเขาก็ยังต้องการที่หยุดมันให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะท้ายที่สุดแต่ภายในอดีตในตอนที่ผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วเข้าข่างของพรสวรรค์แห่งการกระชากมาเกิดได้ยกระดับไปยังขอบเขตที่สูงกว่าเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดก็เข้ามาเพื่อทำการจุดแดงพวกเขาเช่นกันแต่นั้นพวกเขาจะต้องแก้แค้นเป็นเรื่องธรรมดาไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะไม่สามารถตอบรับบรรดาผู้ปกครองของเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระจายมาเกิดต้องการที่จะยกระดับไปยังขอบเขตที่สูงกว่าขอบเขตต้นกำเนิดเก้าขันอย่างนั้นเถิดเย่เทียนในสังคมดังกล่าวก็รู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากเพราะเมื่อทำการยกระดับสำเร็จคุณจะต้องตายลงอย่างแน่นอนแต่แน่นอนว่าเขาเองก็อยากรู้เช่นกันดังนั้นเขาจะเดินทางเข้าไปดูถ้าหากเราเดินทางไปยังที่แห่งนั้นในฐานะสมาชิกของพรสวรรค์แห่งการชาติมาเกิดเราจะต้องถูกสังหารลงอย่างแน่นอนดังนั้นจากนี้เราต้องทำการคัดลอกร่างกายของเผ่าต้นกำเนิดแห่งการชาติมาเกิดซึ่งมันจะทำให้เราดูได้ชัดเจนมายิ่งขึ้นแม้ว่าจะไม่สามารถเดินทางเข้าไปไกลตาแต่เราก็คงจะสามารถหาข้อมูลได้ทันเวลาเย่เทียนได้คิดกับตัวเองในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มทำการขัดเกลาร่างกายข้างนอกของเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดเขาได้ทำการความแน่นปานใกล้กับอาณาจักรต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดเพราะเมื่อเขาทำการความแน่นได้สำเร็จเขาก็จะสามารถเดินทางเข้าสู่อาณาจักรต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดได้โดยตรงและไม่นานหลังจากนั้นร่างกายขัดเกลาของเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดก็ได้ถูกความแน่นขึ้นมาและร่างกายของเราหนีคือเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดที่ได้ตกตายไปหลังจากที่เขาทำการพรางตัวและเปลี่ยนออร่าเล็กน้อยเขาก็คงจะสามารถเดินทางเข้าไปได้ซึ่งตัวตนเช่นนี้ย่อมไม่อาจจะสามารถต้านทานการสืบสวนได้อย่างแน่นอนแต่ในช่วงเวลาดังกล่าวเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดคงจะทำการทำหน้าที่ปกป้องบรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดเป็นตามแต่พวกเขาก็คงจะไม่ทำการตรวจสอบตัวตนของสมาชิกเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดเพราะพวกเขาเหลือเวลาไม่มากนักนอกจากนี้เขาจะเข้าไปภายในพื้นที่แห่งนั้นเพื่อเฝ้าดูความโดดเด่นเท่านั้นและจะไม่ได้ทำอะไรอีกดังนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะถูกค้นพบณอาณาจักรต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดที่เป็นร่างกายของคนเย่เทียเดินทางเข้ามาภายในที่แห่งนี้จากนั้นก็ทำการจับท่าไต่เผาเพื่อทำการเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลจากนั้นก็ทำการแอบเข้าไปภายในเมืองแห่งหนึ่งเพื่อทำการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์หลังจากทำการสอบถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าในที่สุดเขาก็สามารถเข้าใจสถานการณ์เฉพาะเจาะจงตามข้อมูลที่เขาได้รับมา บรรพบุรุษต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดกำลังจะทำการยกระดับไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่าข่าวนี้ได้รับการเผยแพร่แพร่และสถานที่ในการยกระดับก็อยู่ในเมืองต้นกำเนิดในตอนนี้เมืองทั้งเมืองได้ถูกทำให้ว่างเปล่าและแม้แต่อาณาเขตใกล้เคียงตำบลไปทั่วก็ได้ถูกทำให้ว่างเปล่าและมีรูปแบบให้กวนตะบันป่าถูกวางไว้ภายในที่แห่งนั้นและไม่มีสิ่งที่ตนใดได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าใกล้แม้ว่าจะเป็นสมาชิกของเผ่าต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดก็ตามแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาจะได้ชมภาพสายของเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อทำการบอกกล่าวให้กับสมาชิกภายในเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดแห่งการกระชากมาเกิดได้ทราบแต่แน่นอนว่าภาพฉายดังกล่าวจะไม่มีความชัดเจนและจะไม่สามารถระบุรูปร่างของเจ้าเฮนจุนชูได้อย่างชัดเจนมันเป็นเพียงภาพของบริเวณนั้นเท่านั้นแต่วิสัยทัศน์ของการยกระดับคงจะยิ่งใหญ่ไปอย่างมากและการแค่ดูภาพฉายของพื้นที่บริเวณดังกล่าวก็ถือว่าเพียงพอแล้วหลังจากที่เทียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์เขาก็ยังคงอยู่ในเมืองเพื่อเฝ้าดูเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างเอกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันนะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเรียนครับผมครับ